เฮ้ยนับองค์นับองค์
โอเคขอบคุณนะครับ
ก็สวัสดีตัวแทนสมาชิก พรรคจากทั่วประเทศนะครับของพรรคก้าวไกล แล้วก็สส นะครับกรรมการบริหารพรรคทุกท่านรวมถึง สมาชิกสภากรุงเทพมหานครด้วย นะครับ ในการประชุมรอบหน้าเราคงมี อบจเทศบาลอบตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับห้องนี้ก็คงจะไม่พอ เดี๋ยวเรา ขออนุญาต มสื่อมวลชนสักครู่นะครับ ระหว่างนี้เราก็คุยเล่นกันไปก่อนเนาะนะครับ เมื่อวาน เราก็สัมมนากันไปแล้ววัน นะครับก็คงได้พูดคุยกันพอสมควรแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ แผนงานของพรรคหลังจากนี้นะครับ ปัญหาและแนวทาง นะครับในการทำงานพรรคในพื้นที่งานสมาชิกพรรคงานบริหารพรรครวมถึง พวกเราได้มาพูดคุยกัน แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย เราคงได้พูดคุยกันบ่อยขึ้นทำให้พวกเราได้รับความยอมรับ ในการทำงานจากพี่น้องประชาชน นะครับ ครับ พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมแล้วก็ส่งสัญญาณนะครับ จากทั่วประเทศครับ ขอ ขอต้อนรับ นะครับทุกท่าน ทั้งตัวแทนสมาชิกพรรคในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัด นะครับแล้วก็จากสาขาพรรคทั่วประเทศนะครับซึ่งมีการขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วหลังการเลือกตั้งนะครับสวัสดี ทั้ง คณะกรรมการบริหารพรรคและก็ผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลทุกท่าน รวมถึงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกคนนะครับที่มาร่วมกันในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง ปีนี้นะครับนับตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่และเป็นการเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล ถือว่าพวกเราได้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันทุกองค์คาพยพ ในการพิสูจน์ ตนเองให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นผลสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้เราถือว่า เป็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคต้องขอบคุณทุกคนนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และ มีความเห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลเราจะเป็นพรรค ที่ครองความนิยมของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับหนึ่งอีกแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ประเด็นสำคัญคือผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาประกอบกับผลสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน หลังการเลือกตั้งมันสะท้อนอะไร สิ่งสำคัญมากๆ ก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่เชื่อ ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในการเมืองไทยที่เป็นจริง ก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่เชื่อครั้งที่ผ่านมา ได้ทำลายเพดานความความคิดนี้ไปแล้ว นะครับ วันนี้สังคมไทยเชื่อแล้วว่าคุณภาพ การเมืองที่เกิดจากพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนอย่างพวกเรานี่แหละ ช่วยกันสร้างคนละไม้คนละมือ มันประสบความสำเร็จได้จริงๆในการเมืองของไทยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการเมืองไทยและสังคมไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และ เมื่อความคิดความเชื่อและความเป็นจริงได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันหมายความว่าวันนี้ แต่ถ้า เราย้อนคิดในสิ่งที่ผมได้พูดไปในช่วงแรกนะครับ เราจะเห็นว่า แรงแบบนี้ ผมยืนยันว่า พวกเราไม่มีอะไรต้องหวั่นไหวเพราะคนที่หวั่นไหว คือคนที่จะอยากจะทำลายพรรคก้าวไกล คนที่หวั่นไหวไม่ใช่เรา แต่คนที่หวั่นไหว คือคนที่อยากจะทำลายพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนต้องการ แต่ผมยืนยันว่า มาถึงวันนี้ ไม่มีใครสามารถ ทำลายความคิดความเชื่อและความหวังของพี่น้องประชาชนได้อีกแล้ว ไม่มีใครสามารถทำลายและหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยได้อีก มองแบบนี้มองไปข้างหน้า ภารกิจของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้นะครับ ไม่ใช่หวั่นไหว มีแต่เดินหน้าเต็มร้อยมั่นคง แน่วแน่ในเป้าหมายและอุดมการณ์นะครับ ทำพรรคก้าวไกลให้ แข็งแรงมากขึ้น ตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนมากขึ้น นะครับด้วยเป้าหมายภารกิจสามประการนะครับเรื่องแรก ช่วยกันสานต่อปฏิรูปพรรคอย่างต่อเนื่องเรียนรู้จากปัญหาและความผิดพลาดภายในของเรา นะครับแล้วคิดค้น แนวทางการทำงานใหม่ๆที่จะฝ่าฟันปัญหาและความท้าทาย เพื่อเป้าหมายทำพรรคก้าวไกลให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนนะครับทำให้พรรคการเมืองพรรคนี้ ให้สมาชิกและพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาเป็นเจ้าของเข้ามาร่วมขับเคลื่อน เป็นพรรคการเมืองที่เราอยากเห็นจริงๆนี่คือภารกิจส่วนที่หนึ่ง ยังเป็นฝ่ายค้าน ต้องใช้ทุกกลไกทุกพื้นที่ ทั้งในสภาและนอกสภา ในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ในการเตรียมบุคลากรเตรียมนโยบายในระดับปฏิบัติ เตรียมแนวทางเตรียมโรดแมพในการนำเสนอสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการจริงๆนี่คือภารกิจของฝ่ายค้านเชิงรุก สุดท้าย พวกเราทุกองค์คาพยพ ต้องช่วยการทำงาน นะครับ อย่างสุดความสามารถ เพื่อพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติ จริงพิสูจน์ด้วยการทำงานจริง แสดงให้สังคมไทยเห็นแสดงให้ผู้มีอำนาจได้ประจักษ์ว่า พรรคก้าวไกล ไม่ใช่ภัยคุกคาม ของสังคมไทย เราไม่ใช่ภัยคุกคามของใคร แต่พรรคก้าวไกลจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของสังคมไทย พรรคก้าวไกลจะเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างสังคมไทยในอดีต เพื่อเดินหน้าไปสู่อนาคต เราจะเป็นคนที่เชื่อม อดีตที่มีข้อจำกัดที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปสู่อนาคตให้พวกเราเท่าเทียมกันเท่าทันโลก เราเท่านั้นเป็นคำตอบสุดท้าย นี่คือ สิ่งที่พวกเราคงจะได้พูดคุยนะครับและทำงานร่วมกัน นะครับหลังการประชุมใหญ่
ก็ในวาระต่อไป นะครับหลังจากที่ทางองค์ประชุมครบแล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งประธานในที่ประชุมนะครับได้มีสารแจ้งให้ทราบนะครับเราก็จะเข้าสู่นะครับวาระที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรับรองนะครับรายงานการประชุมใหญ่วิสามัญ
สวัสดีครับพี่